อาหารมังสวิรัติทำง่ายๆ ที่จะแนะนำในวันนี้คือ ต้มหน่อไม้น้ำใส่เทมเป้ มีวัตถุดิบดังนี้คือ หน่อไม้น้ำ เทมเป้ เห็ดหอม ต้นหอมซอย พริกไทย โชยุ น้ำสะอาด มีขั้นตอนการทำดังนี้คือ ปอกหั่นหน่อไม้น้ำชิ้นพอดีคำ ต้มน้ำ ใส่เห็ดหอม หน่อไม้น้ำ เทมเป้ ต้มให้เดือด ช้อนฟองออก รินโชยุลงในชาม ตักต้มมาใส่ โรยพริกไทย ต้นหอมซอย เพียงเท่านี้ก็พร้อมที่จะรับประทานได้ เพื่อสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาว ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมารับประทานอาหารมังสวิรัติกันนะ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมบุญถวายอาหารมังสวิรัติวีแกน ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ในวันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2565 สามารถร่วมบุญได้กองบุญละ 50 บาท หรือตามกำลังศรัทธา ติดต่อรายละเอียดการร่วมบุญได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด